ไอ้เบิ้มไม่มาไอ้เบิ้มไม่เข้า
เกม กากไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลย
มิดวอลนะ
จัดไปข้าวเหนียวมูล
กูไม่เข้าใจว่ามันจะเอาคาเคนล่างวานสีดำมาขายทำไมย้อมแมวปะเนี่ย ไอ้สัตว์
ย้อมแมวแล้ว
ไอ้คาเคนล่างวานเพชรฆาตไอคิวเลอร์
มันต้องย้อมวานเดียสัตว์
ย้อมสีไอ้สัตว์
ย้อมย้อมแมวเสียแล้ว
สีฟ้าเป็นสีดำ แล้วก็เพิ่มราคา
ปุ๊กปุ๊ก
ว่า
มึงกินเจไหม
ไม่กินทำไมวะ
ตรงอัมจุยตุยอ่ะ ไอ
ทำไมวะ
ไอตรงข้ามอัมมาแบบ ไอสัตว์แบบไก่ไก่นี่เหมือนไก่จริงๆเลยแบบเหมือนไก่ทอดเหมือนไก่กรอบๆมาเลยอ่ะ
โคตรบาปเลยเหี้ย
เฮ้ยมันอร่อย
ไม่แดกแล้วยังจะพยายามทำให้เหมือนแดกได้อะ
หรือว่าของจริงวะสัตว์ งดดูหลังร้านเชือดไก่อยู่ไอ้เหี้ย
กูชอบตรงที่มันมันมัน มันเหมือนสวาบอะไอเหี้ยเนี่ยมันเหมือนสวาบอะ damage
ว่ากูจะตาย ว่ากูกำลังจะตาย
สวาบกับสวินยึดแม่ damage นั้นเท่ากันเลย
อือ
คาตาฟ้า
ได้แล้ว
ไอ้ ฟุก
เอ้าไอ้เหี้ยนี่โดนมาดูดเฉยเลย
<laughs>
อ๋อ
แล้วคาถาฟ้ากลัว
ว่าตรงนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรอด ไอ้เหี้ยเลยไอ้เมื่อตาย
เอ้าไอ้เหี้ยได้คิวหมดเลย
ได้ใบปูโบล่าแล้ว
เอาแบบพีเตอร์หนึ่งป้ายสัตว์
เอาเลยโจ้
สไป
พูดเล่นกูพูดเล่น
ช่วยไม่ได้
สไปโบล่าสไปโบล่า
กูพูดเล่น
ฆ่ามัน
สไป
ฆ่ามัน
สไปโบล่าแล้ว
สไปโบล่าซ้ำสไปโบล่าซ้ำ
กูยืนงงงงนี่ ยืนงงไอ้ยี่นี่ทำควยอะไรนี่
ยืนงงไอ้เหี้ย
ดอกมันอยู่ในบ้านมันซุด
ไป
ยี่นี่ตกรถ
ไอ้เหี้ยโคตรเร็ว
กูบอกแล้วโคตรไกลมันยิ่งเร็วก็ยิ่งไกลอ่ะ
ไอ้
ตัวกูเพิ่งติดไฟว่ะหอยหอยยักษ์
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมโคนอสโดนแรงแรง เบิ้มเราต้องหนีกันแล้วเบิ้มหนีไป ทิ้งกูไว้ตรงนี้แหละ
พวกนี้
ไปไหนมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ทีกูเฉย
เบิ้มมึงจะเอาให้ได้อะ
เออหอยจะฆ่ามังกรว่ะ
หอยฆ่ามังกรว่ะ
คาดว่าแบบนี้มันมีไอ้แมกกุจิอยู่บนหัว
มันตายแล้ว
อืม โอ้โหเบิ้มผาไปผากลับแรงว่ะ
อย่ามึงตีไม่ได้มึงโดนดิสอาร์ม
ไม่ เฮียติไม่มี
ไอ้สัตว์ Mission Impossible
จะได้ใช้ไหมเนี่ย เชี่ยคุณรอนานละ เฮ้ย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  โจ โจ
โย
โจทำอะไรสักอย่าง
ต้องทำยังไงอ่ะ
เอ้
เอ้ยเอ้ย
เลยโนแมด
ยโนแมด
เอ้ยเอ้ยกูหมุนโนแมดอยู่กูหมุนโนแมดยักยักเข้ามา
มันตี
โจกดกดสักที
ไปโจกดเร็ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งมันมันมันตายอยู่มันตายอยู่
โจเร็ว
โจเร็วเร็ว
โจ
เอาลงลงลง
เร็วโจ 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 เร็ว
เอาชนะเฉย็
เร ว
ให้กูให้กูเลยให้กูเลย
เอ้ยเอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
มึงหนีมึงหนีไหมอะ
โอ้ไปดิมึงเอานกไปดิ
ลุกเร็ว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 ลุกเร็วเร็วเร็ว ลุกกดตรงนี้กดตรงนี้
เดี๋ยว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 
ลุกเร็วกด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  ไปไปไป เร็ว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  ไอ้พวกมึงช้า
จอ
ดอกเอ้ยได้พุกมาตั้งแต่แรกนะ ว่าแตก
ไม่แล้วกูต้องกลับมาซื้อรองเท้าไงสัตว์กูต้องขายของอ่ะ
แตก
ไอ้เหี้ยเดินไม่ไป
คุ้มละกูคุ้มละกูคุ้มละอติครั้งนี้
ทีวิน ทีเดียวนาวินนาเดียวทีวิน What the fuck นาเดียวทีวิน
ขอขึ้นต้นไม้หน่อยนะ สัตว์ตายกลางอากาศ
เออมันเดินงงๆวะน่ะ
เดินมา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 
มีคนมาฆ่ากูเต็มที่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีแล้วกูมีดูดเลือด สวยนะ เอาหมดเอาหมด
ไอ้เหี้ย
เอา
โดนตันไอ้สัตว์
กดกด บี เค บี สู้ทัน ตึกนี้
เราไปนอนตัวยัง
ยังยัง
ไอ้ตัวจริงอยู่นี่
เอาไปนอนอยู่นี่
ตายละ
เอาไปนอนอยู่นี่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  สู้กูไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่ตันกูไอสัตว์บอกเลย
ตายแล้วกูก็ยิงซ้ำอ่ะมึงคิดดู
โคตรเถื่อนดิบ เออ พวกกูออกไอ้โน้นดีกว่า
ต้องฮิตแอนรันนะเพื่อน
ยิงไปยิงไป
ทวินเบดนี่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลย กวกเสกดีกว่า
โลโซไหม
เด็กโซเดียม
อันนี้มันก็ เชี่ยขาดเลยเหี้ยเดี๋ยวกูออกฮิวพาวเวอร์เนี่ย
แค่วันนี้
ออกฮิวพาวเวอร์ดีไหมวะ ไม่มีตังค์
อืม
เอา
นะ ดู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 
ปุ๊ก
พร้อมไหมฟุกพร้อมไหม ฟุกถ้ามึงดูดในกูนะ ฟุกฟุกโอ้โห โอ้โหโอ้โห
หมดแมป
เออหมดแมปหมดแมปหมดแมป
มาช้าไปว่ะเฮีย
ทำไมมันตึงกว่าที่กูคิดวะ
แยกย้ายกันหนอนนากูขังไว้แล้ว
สับสี่รอบ เออ
เดี๋ยวนะทักทายเหรอ
นี่ นาช่วยด้วย
ห้ามแต่ต้องเพื่อนกู
มึงโดนไถไหล
อะไร
เฉย
เออ มึงไม่วินวอล์ก
พรุ่งนี้เตะบอล
ผมนี่อัพ skill สามเลย
เออเออ
โอ้โหหายไปเลย
เออ
ฆ่าใครดิ
เนี่ยฆ่าตัวนี้ฆ่าตัวนี้
ไม่หลบ ไม่ติดปะ
อุ้ยเฮ้ยมันระเบิดรัวๆนี่หว่า มันติ
เล่นไปเล่นไป เล่นไป
กลับแล้วกลับแล้วมา
เล่นไปเล่นไป โอ้ย
มีเกณฑ์เลย
เอามาก่อนยังไงเอาดิเอาดิเอาดิ
ไปแล้วเอารองเท้าใส่ได้ไหม เอาไง ควรไป
แล้วไปแล้ว
คนกลาง
เอาเหี้ยเอามาตรงกลาง
เร็วๆๆโอ้ เดี๋ยว
แต่มัน เดี๋ยวนะจะมีอยู่ปะ จะของโคตรไกลเลย
ตอน มือไม่ต้องใช้มึงอ่ะสิ ขอสองเออคนละทีสองทีมึงไงถ้ามึงจะกินเลย
ออกจาก
เออ
บอกมา
เอา
ไป เร็ว
ไอ้เหี้ยเวทกู ไป มันไปไม่ได้วะ
มึงดูมันเสกโลโซกูดิ
นะ
เหี้ยเลย
ไป เนี่ยเพิ่มบอกของเพื่อทำนี้ไง
อะไรมึงออกเหี้ยอะไรมา
ชนะได้สัส